วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะ จะมีเงินเข้ามาตลอดเลยนะคะ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอด มีโอกาสได้รับเงินเพิ่มรายได้เพิ่มนะคะ รายได้ค่อนข้างเยอะเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่รับผิดชอบช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะ งานหนักงานเยอะความรับผิดชอบเข้ามาเพียบนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้สื่อนำโชคของคุณนะคะคือ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้มสีเหลืองนะคะ สีส้มสีเหลืองนะคะ แล้วก็ สีแดงนะคะให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สองสามหนึ่งศูนย์นะคะ สองสามหนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ